อากาศดีหน้าฝน
ผู้บ่าวบกผู้บ่าวเมืองศักดิ์ผู้บ่าวลมจวดจวด
อากาศดีมากดีที่ไม่ตาย
เสียงสอง
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยด้วยครับ
ของพี่
ดูจริงๆเลยนะ
ของพี่เนี่ยโอ้โห
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับพี่เอลเย่จวบจวบ
ดูได้ง่ายๆเลยว่าลูกน้องนี่เป็นตามใคร
6:30กับทุ่มนึงแต่งหน้าต่อเลย ไม่มีโอกาส
พอ
เราเมื่อยเลย ไปเลยขนาดนั้นเนี่ย
ไม่ได้เช้าเมื่อยเลย
ใครเป็นคนรับงาน พรุ่งนี้ไกลกว่านี้อีก ไปไหม ไปไหมคะพรุ่งนี้ สาแก้ว คนละฝั่งเลยเดี๋ยวพี่นักดนตรีจัดการเลย
เขาชอบเลย
ชอบ มาก่อนนะ on tour พรุ่งนี้เดียวกับ on tour เหรอนะผู้จัดการเป็นยังไงมา on tour ไกลซะด้วย ฝั่งนี้ก็เรียกได้ตีฝั่งนี้โอ้โหลูกผู้ไหน
ยังไง
โอเคไป เดิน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 แล้วพี่ดีเองพี่ดี ไปไปพี่ดีเองนะ ให้ยิ้มให้ยิ้มให้เฉยๆได้แต่ห้ามพูด ห้ามพูด เราไม่ได้พูด
อย่าเกมอย่าเกม
ร้องเพลงไม่ได้
เอาเถอะ โอ้โห